ทางปทุมธานีเราร่วมกับทางสครที่สี่ได้ออกมาร่วมกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ในกลุ่มประชาชน แต่ก็วันนี้เรามีตัวกระตุ้นภูมิตัวใหม่ที่เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสครที่สี่นะครับสนับสนุนทรัพยากรทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบนะครับที่เราจะให้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเชิงรุกในชุมชนนะครับ
การนำตัว แลบหรือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเนี่ยมาฉีดเพื่อเป็นการกระตุ้นโดยเฉพาะกลุ่มสูงอายุขึ้นไปนะครับวัคซีนสำเร็จรูปตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นแนวนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สี่จังหวัดสระบุรี ที่จะดำเนินการในด้านเชิงรุกซึ่งจังหวัดปทุมนี้นะครับก็ได้รับคัดเลือกมาที่ตำบลบึงชำอ้อเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับอสมและเจ้าหน้าที่เพื่อจะนำสารที่เราส่งต่อไปเนี้ยไปส่งต่อให้กับทางประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หากเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมเข้าใจก็จะได้ไปสื่อสารให้กลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้องและชัดเจน
ก็ได้รับความร่วมมือจากทีมงานนะครับ ทางสครเขตสี่นะครับมาเป็นอย่างดีตั้งแต่ออกมาสำรวจชุมชนนะครับ มาประชุมอสมนะครับ แล้วก็แนะนำความรู้ให้กับเจ้าที่และอสม แล้วก็ให้ลงพื้นที่ไปหากลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทางสครเขตสี่นะครับที่มาฉีดนะครับ
อายุ หกสิบห้า ปีครับ ฉีดมาแล้ว สี่ เข็มแล้วครับ เข็มผู้สูงอายุหนึ่งแล้วก็เป็นห้าเข็มนี้เป็นเข็มที่หกแล้วครับ คุ้มกันคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพราะว่าได้รับการบอกเล่าจากอสมว่าเป็น ยามีภูมิคุ้มกันสูงดีมากด้วยก็เลยมาครับ
หกสิบหกค่ะ เบาหวานไขมันความดันค่ะ ทั้งคุณหมอแนะนำแล้วก็อสมค่ะแนะนำไปถึงบ้านเลย เขาบอกว่าให้มาฉีดยาตัวนี้นะคะ มันดีแล้วจะคุ้มกันได้ ก็เลยมาฉีดมั่นใจอะค่ะ <laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะหมอมือเบามาก
หกสิบสี่ค่ะสี่เข็มแล้วค่ะโควิดอันนี้เข็มที่ห้าก็มีบอกว่าตัวนี้ดี ให้ไปฉีดว่าดีอสมเขาแนะนำนะคะว่าดี
หกสิบเอ็ด มีเบาหวานความดันทางหมอจากอนามัย แนะนำแล้วก็ทีมงานอสมกับประโยชน์ในการที่ฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปในร่างกาย ก็เขาบอกว่าเป็นภูมิคุ้มกัน สำเร็จรูป